นะครับน่าตื่นเต้นนะผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเดี๋ยวลองพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะกระป๋องยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมแต่ผมใส่น้ำยาล้างจานลงไปเอาละมาเริ่มกันเลยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมประดิษฐ์ปืนฉีดน้ำแรงดันไว้สำหรับล้างรถไร้สายนะครับใช้งานแบตเตอรี่เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกสบายนะครับวันนี้นะครับผมมีปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายใช้งานแบตเตอรี่ในแบบที่เขาสำเร็จแล้วที่เขาทำขายแล้วนะครับมันเป็นยังไงแล้วก็แรงดันมันจะสูงได้แค่ไหนโอเคครับก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับให้ผมด้วยนะครับตรงนี้นะฮะตามภาพนี้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาดูรูปร่างหน้าตาคร่าวๆนะครับก็จะเป็นปืนโหมาแนวแบบมีขาตั้งนะ เหมือน sniper เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงถ้าเราสั่งซื้อมานะครับก็จะได้กระเป๋ามาด้วยหนึ่งใบขนาดนี้เลยนะโอ้โหได้อารมณ์เหมือนแบบ ในหนังอะกระเป๋า sniper นะครับ <laughs> นะตัวนี้นะครับผมได้สั่งซื้อมาจากเว็บไซต์ Banggood นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะผมจะทิ้งรายละเอียดพร้อมราคาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับใน description นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างในชุดนี้นะก็หลักๆปืนแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ตัวนี้มีนี่นะครับนี่มีสถานะกดได้นะครับมาดูในกระเป๋าของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับก็ กระเป๋าอย่างใหญ่เลยแต่ว่าตอนที่ผมได้รับของมาครั้งแรกนะผมก็โอ้โหใส่อะไรมาเยอะแยะเนี่ยลำดับแรกเลยนะขาดไม่ได้ก็คือคู่มือคู่มือนี้นะครับก็จะมี คิว อาร์ code สำหรับเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดคู่มือก่อนนะก็ มีแต่ภาษาจีนถ้าจะกรุณาจริงๆก็น่าจะมีภาษาอังกฤษสักนิดสักหน่อยได้ก็ดีนะครับต่อไป นี่เลยผมเอาไอ้ตัวยูเจียก่อนเลยนะครับสายยางนะครับที่แถมมาให้นะเขาก็จะให้สายยางที่แบบ ถ้ามองดูอ่ะเหมือนสายแก๊สเตาแก๊สบ้านเรานะครับไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็หัว Universal นะครับเขาเรียกว่าหัวปลดเร็ว นะตัวนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับซึ่งที่บ้านผมอ่ะพยายามมากเลยนะไอ้พวกก๊อกน้ำต่างๆผมจะพยายามใส่หัวปลดเร็วไว้มันสะดวกมากๆเลยตัวนี้หัวกรองแบบผมมองว่างานดีมากนะครับ อ่าสายนะครับยาวเลยอะประมาณห้าเมตร เสร็จแล้ว อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ต่อไปนะครับผมก็จะมีนี่ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันครับตัวนี้เป็นตัวสร้างโฟม ปืนยาว อันนี้ปืนสั้น นี่นะตัวนี้หัวเขานะครับมันถอดได้เสร็จนะครับเราก็มาใส่แล้วก็ใส่ลงไปนี่นะครับท่านจะได้นี่เหมือน sniper ของจริงเลยฮะ <laughs> นะครับแต่ว่าใช้ล้างรถนะล้างรถฉีดตะไคร่น้ำนะครับล้างถนนที่สำคัญไร้สายแถมปลอดภัยนะครับผมเอาละนะขอกางหน่อยนะ ตัวนี้พอใส่แบตแล้วมันก็จะงุ้มลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ หัวปลดเร็วอีกหนึ่งตัวนะครับหมดแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังสเปคคร่าวๆของเจ้าเครื่องนี้กันเลยครับผมก่อนที่จะไปทดลองจริงนะฮะไปเลยปืนตัวนี้นะครับมีสองระดับก็คือ low level กับ high level ซึ่ง low level นะสามารถทำแรงดันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาร์นะครับสูงสุดส่วนที่ high level นะครับสามารถทำแรงดันสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ บาร์แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์อัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ สามจุดห้า ลิตรต่อ หนึ่ง นาที การดูดน้ำนะครับจากจุดที่เราดูดอ่ะมาถึงปืนเรานะครับเขาให้สเปคอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร เกินกว่านั้นดูดได้ไหมดูดได้นะครับแต่ว่าเครื่องจะทำงานหนักขึ้นความแรงก็คือฉีดได้ไกลหรือฉีดได้สูงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเขาเขียนว่าแรง นะครับก็คือ หกถึงสิบ เมตร พลังของมอเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อย วัตต์ การใช้งานสูงสุดกับการใช้หนึ่งครั้งนะครับเขาเขียนไว้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาที ก็คือกดต่อเนื่องอ่ะถ้าเราฉีดหยุดหยุดฉีดฉีดหยุดหยุดมันเกินอยู่แล้วล่ะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในตัวเครื่องก็ตามที่ได้ insert ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบล้างรถกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับน้ำที่ผมจะใช้ก็ใส่คุถังไว้นะครับน่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ลิตรสายยางแล้วก็หัวปืนที่จะใช้ลำดับแรกผมจะใช้ปืนสั้นนะโอเคนะครับเมื่อได้ลักษณะนี้นะครับเจ้าขาตั้งก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าผมว่าเขาดีไซน์มาให้สวยๆมากกว่านะเพราะว่าเวลาตั้งจริงอ่ะแบตเตอรี่มันยันแล้วหัวมันมันทิ่มลงพื้นนะครับตัวนี้ไม่มีผลอะไร นะเก็บก่อนนะครับใส่สายปลดเร็วแล้วก็นำสายยางเนี่ยไปจุ่มน้ำได้เลยครับผมโอเคเมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับเปิดเครื่องได้เลยนะครับตัวเครื่องมีระบบ level high low นะครับอยู่ด้านบนนี้ปุ่มนี้นะมันจะปรับความแรงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเอาน้ำขึ้นมาบนตัวปืนก่อนนะครับลำดับแรกนะครับแนะนำเลยนะครับก็คือให้ตอนนี้น้ำในสายยางอ่ะยังไม่มีถ้าเรายืนหรือสายยางสูงเกินไปนะครับตัวเครื่องก็จะใช้กำลังในการดูดเยอะนะครับผมแนะนำให้นำตัวเครื่องอ่ะให้อยู่ต่ำอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กด เมื่อน้ำเต็มระบบแล้วนะครับค่อยยืนขึ้นแล้วนำไปฉีดจะประหยัดเวลาประหยัดพลังงานอ่าอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกันเมื่อได้แล้วนะครับน้ำเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองฉีดดูนะครับ โอ้ ดูครับ เนี่ยผมยืนตรงเนี้ยทั่วรถแล้วนะ โหแรงจริงนะ เห็นไหมตัวนี้น่าจะเป็น high นะครับเดี๋ยวลอง low ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับ low ครับ เสียงกำลังของเครื่องลดลงไปนะครับผม นี่นะ ก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานหรือเราต้องการล้างสิ่งสิ่งไหนนะครับที่ไม่ต้องเจอแรงดันอ่ะผมเคยมีประสบการณ์นะครับรังผึ้งหม้อน้ำมอเตอร์ไซค์หรือหม้อน้ำต่างๆนะครับดันทะลึ่งนะครับเอาเครื่องฉีดแรงดันไปฉีดโอ้โหรังผึ้งนะครับบี้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นหัวหัวทองเหลืองนะครับแล้วก็จะมีหัวพลาสติกธรรมดานะครับสองตัวเนี้ยจะเป็นหัวที่แบบรีดความแรงของแรงดันได้ดีมากๆเลยนะครับอ่าเมื่อสักครู่นี้หัวแบนนะมันจะออกกระจายหน่อยผมลองหัวตรงนะครับมันจะมีล็อกลงก๊อกพอดีนะครับผมมา โอ้ ดูนะครับ เดี๋ยวนะฉีดยังไงจะให้เห็นภาพนี่ครับ ดูนะครับขึ้นหลังคาเลยนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงอุปกรณ์ตัวสำคัญที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนรอรับชมอยู่นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวพ่นฟองโฟมก็มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็ติดตามรับชมได้เลยครับมานะครับน่าตื่นเต้นนะผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเดี๋ยวลองพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะกระป๋องยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมแต่ผมใส่น้ำยาล้างจานลงไปเอาละมาเริ่มกันเลย โอ้ โหได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะ เอาล่ะนะครับฉีดโฟมไปแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบล้างนะครับเดี๋ยวแดดออกมันจะแข็งนะครับคราวนี้ก็จะได้ลองปืนยาวนะครับว่ามันจะพิเศษกว่าปืนสั้นยังไงนะครับหนึ่งแหละมันยาวกว่านะครับมันจะแรงกว่าไหมนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูกันเลยนะครับนี่ปืนยาวนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าพอใส่เป็นปืนยาวแล้วมันเบาลงยังไงก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวลองกลับไปเปลี่ยนเป็นปืนสั้นคืนนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคิดว่าปืนสั้นหรือปืนยาวแรงกว่าครับผมช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปฉีดตะไคร่น้ำกันดูนะ น้ำหมดแล้วครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับ สรุปจากที่ได้ลองใช้งานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ก่อนนะว่าเหลือประมาณกี่ขีดตัวนี้นะครับแบตเตอรี่หายไปสองขีดผมฉีดค่อนข้างจะต่อเนื่องเลยอีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้เลยนะครับก็คือความร้อนซึ่งไขข้อข้องใจแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงมีร่องระบายอากาศให้นะครับก็คือตัวนี้มอเตอร์จะค่อนข้างทำงานต่อเนื่องแต่ว่าถือว่ารับได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ร้อนจนแบบจับไม่ได้นะครับข้อควรระวังก็คืออย่าให้น้ำเข้าไปเด็ดขาดนะครับต่อไปในเรื่องของความแรงผมถือว่าแรงในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบ บาร์นะสูงสุดนะแต่อาจจะไม่เทียบเท่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่ใช้ไฟบ้านแต่ละตัวขั้นต่ำก็น่าจะประมาณเก้าสิบ บาร์เพราะที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นอยู่เก้าสิบ บาร์แรงกว่านี้แต่ตัวนั้นก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังอาจจะเห็นตามข่าวในสื่อต่างๆออกบ่อยมากเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับผมฝากไว้นะตรงนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นี่ฮะซึ่งตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะผมมองจากโฟมแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นฟองโฟมเหมือนเครื่องปั๊มโฟมที่ผมเคย DIY นะครับแต่มันก็ถือว่าครอบคลุมอ่ะก็คือฉีดแล้วทำให้รถขาวได้ทั้งคันนะครับถ้าน้ำยาตัวนี้เยอะๆนะครับแล้วก็มันไม่เอาน้ำลงไปผสมมันจะดูดเอาแต่น้ำยาล้างจานเนี่ยก็คือขึ้นไปไปผสมอยู่ตรงนี้อ่ามันเกิดแวคคัมข้างในนี้นะครับมันก็จะดูดเอาแต่น้ำยาล้างจานมาผสมกับน้ำนะครับแล้วออกมาเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับโอเคต้องขอจบคลิปรีวิวนะครับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายตัวนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมได้ทิ้งรายละเอียดต่างๆนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้คลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆนะครับงานรีวิวเจ๋งๆแบบนี้มานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ